สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูเมี่ยงหมูสามชั้นค่ะ เมนูนี้เจ๊ขอบอกเลยว่าเลิศมาก เพราะสามารถทำปาร์ตี้กันได้ทั้งบ้าน แค่ลวกหมูง่ายๆน้ำจิ้มง่ายๆ มีอะไรง่ายไปกว่านี้ไหมคะ แถมยังอร่อยจัดเต็มอีกไปค่ะ ใครอยากทานไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้ แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป ตามด้วยเกลือ กระเทียม รากผักชี พริกไทยป่น รอให้น้ำเริ่มร้อนค่ะ ใส่หมูสามชั้นตามลงไป ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ค่อยๆจัดวางให้หมูสามชั้นของเราเนี่ยโดนความร้อนให้ทั่วๆกันดีเลยค่ะ หมูสามชั้นของเราจะได้สุกทั่วกันนั่นเอง จากนั้นก็ต้มหมูสามชั้นของเราให้สุกดีค่ะ เมื่อต้มจนหมูสุกดีแล้วนำขึ้นมาพักไว้ก่อนได้เลย ต่อมามาทำน้ำจิ้มค่ะ ใส่ถั่วตัดลงไป จากนั้นก็โขลกได้เลยค่ะ โขลกไปเรื่อยๆจนแหลกดี เมื่อแหลกดีแล้วเนี่ยตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปใส่กระเทียม พริกเขียวจินดา พริกแดงจินดา โขลกได้เลยค่ะ โขลกให้เข้ากันดีเลย เอาให้แหลกดีค่ะ เมื่อแหลกดีแล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา จากนั้นก็โขลกได้เลยค่ะ โขลกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลย เติมน้ำมะนาวเล็กน้อย ตามด้วยถั่วตัดที่โขลกไว้ค่ะ และคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลย แค่นี้ก็จะได้แล้วค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆทานคู่กับเมี่ยงสามชั้น เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนำหมูสามชั้นที่ต้มไว้มาหั่นได้เลย นำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ จะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบได้เลยค่ะ หั่นไปเรื่อยๆจนหมดดี เห็นแค่นี้คืออยากหยิบทานแล้วล่ะเนี่ย เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปจัดเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเมี่ยงหมูสามชั้นทานกับผักเคียง น้ำจิ้มแซ่บๆ มีหมี่ขาวทานด้วยหน่อยพริกเพื่อเพิ่มความแซ่บสำหรับคนชอบทานเผ็ด หมูนุ่มๆคือน่าทานมาก แค่นี้ก็อิ่มไปเป็นมื้อหนึ่งแล้วล่ะ ใครที่นึกไม่ออกว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรทานเจแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ